สวัสดีครับ พี่น้องชาวปลากัดที่รัก ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา ถ่ายน้ำปลาครับ ในกำมังนี้ก็จะเป็น ลูกปลาอายุ 20 กว่าวันแล้วนะครับ จะเป็นคอก ละอองดาวครับ ตอนที่ ผมเคยทำคลิปลงใน Facebook ไว้นะครับ ก็คือว่า ผมไม่ตั้งใจเฉพาะคอกนี้เลยนะครับ แค่ว่าจะเอามาโชว์ พี่ตามาครับ ที่มาเยี่ยมที่ฟาร์มผมครับ แต่ดันลืมเอาตัวผู้ออกครับ ผมจับเทียบเอาไว้ตอนนั้นนะผมก็เลย จับใส่รวมกันแล้ว พอดีว่า ผมก็ลืมอ่ะ ก็เลย นึกได้อีกทีก็คือตอน อีกวันหนึ่งแล้ว ผมมาดูปุ๊บโอ้โห ไข่แล้วครับ ก็เลยอ่ะไข่อะไข่ผมก็เลย เอา ได้มากได้น้อยก็เอาอะยังไงก็ได้เนี่ยแต่เนี่ย ที่เห็นก็คือได้จำนวนเยอะพอสมควรครับ วันนี้ผมก็เลยจะมา ถ่ายน้ำปลาครับ จะย้ายลงไป กำมังที่ใหญ่กว่าเดิมอะ ผมก็จะใช้เป็นสวิงเนี่ยฮะ ตาทีหน่อยเพื่อที่จะช้อนลูกปลาครับเพราะลูกปลามันก็ตัวเล็กอยู่ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ตักก็คือเป็นแก้วเนี่ยครับ แก้วทั่วไปครับใช้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ตักได้ครับ ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เล็งหาลูกปลาว่าตรงไหนมีจำนวนเยอะๆเราก็จะช้อนเอาที่แบบเยอะๆเลย ดูครับ จัดไป ช้อนไปเรื่อยๆทำอย่างเบามือที่สุดอะ เพื่อลูกปลาจะ ช้ำจะอะไรเงี้ยจะได้ไม่เกิดการช้ำมากครับ เราก็จะช้อนไปทั้ง อย่างนี้เลยนะครับ ดูครับ เป็นไง จ้วงไป ดูครับ มีลูกปลา ว่ายดุกดิกดุกดิกอยู่อะ เราเตรียมกำมังเล็กไว้แล้วเราก็จะใส่กำมังเล็กไปเลย เทไปครับเบาๆครับ เทไป เดี๋ยวผมก็จะทำการช้อนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ช้อนลูกปลาออกจากกระมังหมดแล้วนะครับ เนี่ยจำนวนลูกปลาก็ได้เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมไป ใส่กระมังที่ใหญ่กว่าเดิมกันเลยนะครับ ตามไปดูกันได้เลยนะครับ ก็มาถึงกระมังที่เราเตรียมกันไว้แล้วนะครับ น้ำนี้ผมจะ พักน้ำไว้ประมาณ2วันครับ แล้วก็เป่าออกครับ เพื่อที่จะให้คลอรีนเลือดต่างๆออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็จะแช่ให้ปรับสภาพ น้ำไว้นะครับ ให้อุณหภูมิ เท่ากันนะครับ ผมก็จะเอาน้ำในกระมังใหญ่ครับ ใส่ไปกับกระมังที่เราช้อนลูกปลามานะครับ เพื่อให้ลูกปลาปรับสภาพน้ำ ปรับตัวได้เร็วครับ แล้วปล่อยก็จะได้ไม่เกิดการน็อกน้ำนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนครับสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ระหว่างรอที่ลูกปลาปรับสภาพน้ำผมก็จะพามาดู อีกคอกหนึ่งครับที่ ผมเพิ่งเทลงเมื่อเช้านี้ครับ คอกนี้อายุได้4วันครับ อันนี้จะเป็นคอกแดงมุกทองครับ สองกระมังเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ลอกดีมากครับ แล้วคอกนี้ก็จะเป็นคอกที่ ละอองดาวเหมือนกันครับ ได้อายุได้4วันที่ผมตั้งใจเพาะก็คือคอกเดียวกับ ตัวคอกเดียวกับที่ผมเปลี่ยนน้ำ20วันนะครับ ลูกพ่อปลาก็จะอยู่ว่ายไปมาอยู่คอยดูแลลูกปลาอยู่ คอยสำรวจโน่นสำรวจนี่ ว่าลูกปลามีภัยอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ฮะ เรามาเดินดูก็เขาก็จะว่ายมามองมาจ้องเรา ตอนนี้เราก็จะมาเช็คอาการลูกปลานะครับ ว่าว่ายน้ำปกติไหมครับ ตัว ลูกปลาว่ายน้ำปกติทุกอย่างนะครับ เราก็จะเตรียม เทลูกปลากันเลยนะครับ เทไปเลยฮะ เนี่ยทำตามแบบนี้นะ เทไป ฟืบเรียบร้อย นี่ครับก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ลูกปลาก็จะว่ายน้ำตามปกติแล้วนะครับ เพราะว่าเราปรับสภาพน้ำ ให้ได้เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ